สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Monster Hunter มา วันนี้ผมขอไม่ตัดต่อนะ วันนี้เราจะ รีบทำหน่อยนะ โอเค มา บาไลออด โอเค นิวเบอร์รี่กับคลีนเซอร์เอาไว้แก้สถานะสโนว์แมนนะ มาเราจะเจอมันโซนแรกที่โซน2นะ ผมไปดูมาแล้ว นั่นไงโห skin สวย แต่จะ <laughs> ผมมันเปลี่ยนกับทุกตัวเลยมั้งเนี่ย ไม่รู้นะว่าทิกเล็กจะเปลี่ยนหรือเปล่า เดี๋ยวไปปาเพนบอลด้วย บาริออต แพ้ธาตุไฟนะผม เฮ้ย ระวังระวังใช้เสียข้าง มา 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 โอ้ ดูว่าตอนนี้เขี้ยวมันแตกแล้วครับผม เอ้ย โอเค โอเคดาบนี้มันแรงมากโหเลย ดี เอาเดี๋ยวก็ไม่กันแรกไม่ได้เอา เปลือก <laughs> ไม่แต่เปลือกมัน เดี๋ยวตัดไปก่อน มาครับผมดูก่อนว่าเลื่อนขั้นเราต้องอ๋อเดี๋ยวผมตัดได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปเอาอาวุธธาตุไฟมาก่อน ว่าตัวที่เราต้องต่อสู้ก็คือ ดูลาโบลอสครับผม เดี๋ยวผมว่าเราใช้เป็นนี้ดีกว่า ค้อน เดี๋ยวค้อน มันจะแพ้ธาตุไฟนะผม ลองลงมาก็เป็นธาตุพิษ นี่ โอ้มีของอาซัวราทารอสด้วย ไม่ใช่ดิซิลเวอร์ราทารอสใช่ อาซัวราทารอสไม่มี affinity เลย ไม่เป็นไร มาดูลาโบลอส ผมพอจะรู้จักมันอยู่นะนี่ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับหางค้อนนะผม โอเคเจอมันที่โซน5นะ ว่าทุกตัวในตอนเนี้ยที่ผมรู้นะ ตอนนี้ผมไปดูมาแล้วว่ามัน เกิดมีอยู่โซนไหนบ้างนะ โอเคมา เอ้ยไม่คำราม ตัวนี้สิ่งที่สามารถทำร้ายได้ก็คือเขาหาง แล้วก็ไอ้ตรงภูเขาด้านบนมันอะ เดี๋ยวระวังท่านี้ครับผม แล้วท่านี้ไง จะล้มนะผม ถ้าเกิดว่ามันถูกโจมตีอะ แต่ว่าเรามาช้าไปอะ สตันมันได้แล้ว ขอแนะนำนะ ควรทำลายหางกับเขามันก่อนเลยผม การที่จะทำให้มันล้มได้ก็ต้องโจมตีตอนมันสะบัดนะ ซึ่งการโจมตีที่ตรงนี้อาจจะทำให้มันแค่สะดุ้งนิดเดียวนะผม นี่ผมระวังท่านี้ด้วย อุ้ยตัวจนตายเลย เลย อุ้ย นี่ครับผมบอกเลยครับผมว่าท่านี้อันตรายมาก โอ้คำราม อุ้ย อุ้ยตัวนี้ท่าก็จะเหมือนกับตัวอูรากันครับผมแต่แค่จากปกติอุ้ย อุ้ยหือ อุ้ย เฮ้ย ไม่เข้า เอ้ยท่านี้ด้วยว่าตอนที่เราเจอกับตอนที่มันมีคาสินอ่ะใครตายแล้ว รีบจับรีบจับจับจับ ตัวนี้ขุดดินได้นะ โอเค ผมจะเคลียร์ โหรู้สึกว่ามันจะมีของแซนบาริออตด้วยครับผม นี่ ผมเคยเจอมานะ มันจะเป็นบาริออตที่อยู่ในทรายอะ นี่ แต่ว่ามันจะมีความคมที่เยอะกว่ามาก แล้วก็ damage เยอะกว่า10แต่ว่าอันนี้จะมี affinity เยอะมาก นี่ครับผมบาริออต นี่ครับผมใน key quest ของ เนี่ยที่จริงอ่ะมันจะมี quest ของรีวิจูแต่ว่าเราต้องไปปลดล็อกเดี๋ยวผมหาทางปลดล็อกให้ ก็จะมีอังนักเตอร์นะผมทิกาเล็กแล้วก็เดียบรอส แค่นี้โอเคเราจะไปสู้กับอานักเตอร์ก่อนครับผม คือหลังจากทำนี้ไปผมก็จะทำ ใน Gathering Hub ด้วยนะผม แต่ก่อนเราจะไปถึง Gathering Hub เดี๋ยว มันก็จะมีอีกอันหนึ่งที่มาขั้นก็คือสอนใช้อาวุธในเกมในภาคนี้นะในภาคนี้ ว่ามีท่าอะไรบ้าง นี่ ส่วนนี้เลยเมื่อกี้ผมเดินมามั่วๆนะ มีนี้ ตัวนี้แข็งมันจะแข็งเป็นไฟเลยนะผม ตัวนี้จุดเดียวที่ มันสามารถทำลายได้แทบจะทุกที่แล้วผม ที่จริงอ่ะมันสามารถทำลายหางได้ ไปเลย ดาบของบาริออตเนี่ยผมถือว่าเป็นดาบที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะผม มา ขึ้นมาจากลาวาแล้วไอ้ตรงลาวาเนี่ยสามารถทำลายได้นะ เดี๋ยว เอ้ย ระวังนะผมตัวนี้มันสามารถยิงเลเซอร์ได้นะ ท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่แบบต้องระวังด่วนเลยนะผม ไอ้ท่าปากที่มันจะเอาอันนี้ลงไปข้างล่างเนี่ยเราติดสถานะ blast burn ด้วยนะผม รู้สึกว่าจุดอ่อนจะอยู่ที่ขานะผม ไม่ดิจุดอ่อนน่าจะอยู่ตรงที่มันไม่มีมั้ง ใกล้ตายแล้ว จะไปนอนมันจะไปนอนที่โซน10นะผม เดี๋ยวเราผมจะมาตรงนี้ทำไมเนี่ย ไอโอเค ตัดไปเลย มา ตัวต่อไปที่เราจะไปสู้ก็คือตัวที่มีชื่อว่า Diablos ครับผม มันจะเหมือนกับ Modoblos นั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีสองเขานะ เวลามันกดมันก็จะไม่มีสัญลักษณ์ด้วย มาเลยใช้เป็นดาบสายฟ้าที่เป็นของอีกตัวหนึ่งนะผม ซึ่งก็จะเป็นแบบที่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะผมก็คือเราต้องใช้ของบวกนะผม ซึ่งผมได้ไปทำ quest ในบ้านมาจนถึง5ดาวแล้วนะผม เหลือแค่ high rank นะผม มา ไอ้ดาบแบบนี้มันจะมี2แบบนะผมก็คือเดี๋ยว ก็คือของตัว เดี๋ยวแป๊บนึงจำไม่ได้ อ๋อโอเคจำได้แล้วมันจะมีของตัว ดาบยาวแล้วก็ของ Hunting Horn นะผม ขุยคอนั่นแหละ โหนี่มัน skin นี้คุ้นๆนะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ตัดหางได้ทำลายเขาได้ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่คำรามไกล คำรามไกลที่สุดในเกมเลยนะผม ทำลาย แต่ที่จริงนะเราควรทำลายหางมันเลยดีกว่า อุ้ย โอ้อะไรวะ อุ้ยผมขอแนะนำนะควรทำลายหางมันก่อนเพราะว่าหางมันยาวมาก บอกเลย จุดอ่อนมันจะเปลี่ยนมาเป็นใต้ปีกนะผม ตรงนี้ แมวก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย เจอมา ตัวนี้จำไม่ได้นะว่าตัวนี้ปีกทำอะไรได้หรือเปล่า เอ้า มันโกรธแล้ว ไงเขาถูกทำลายแล้ว พอเขาถูกทำลายก็จะแบบมึนๆหน่อย ว่าแต่แมวมันจะไม่คิดมาช่วยเราอะไรเลยเหรอ แมวจอมขี้เกียจเอ้ย มากินอาหารครับผม โอ้ยไม่ทัน เฮ้ย โอ้ตายหมดเลย เฮ้ย ดีเล็ก มา ทำไรครับผม นี่ครับผม อุ้ย ไปนอนแล้วมันไปนอนแล้ว ผมไม่ลืมไม่ได้เอากับดักมา ต้องรีบไปก่อนที่มันจะตื่น เอ้า เฮียเฮียแล้วไง เอ้ย โอเค ตายสักที อีกแค่ตัวเดียวคือทิกาเล็กครับผม จะเป็นชุดให้แม่เราด้วย ไอตัวนี้มันต้องเจอแบบอาวุธที่แบบเร็วๆมาก ไม่ดิ ต้อง damage แรงๆ นี่แล้วกัน โอเคมากันต่อครับผม นี่ อาวุธที่เราจะใช้ก็คือนี่เลย มี bamboo ด้วย นี่ครับผม Go Cloud ใช้ก็คือ นี่แหละ ไอ้พวกใบอะไรแบบนี้จะหาได้จากพวกอีเวนต์นะผม อันนี้จะเป็นสายฟ้าที่แรงกว่าของซีโนเก้นะผม ไป key quest ของเกมนี้ก็คือ quest สุดท้ายของในหัวหน้าหมู่บ้านนะผม ก็จะเป็นตัวที่มีชื่ออุ๊ยอันนี้แรงมากแน่นอน ก็คือตัวที่มีชื่อว่าเจนโมลาน บอกเลยครับผมว่านี้ต้องเอา ที่ลับมีดมาด่วนเลยนะ มาเราเจอโซนแรกที่โซน 3ไหม ไม่ 4ตัวนี้เป็นมังกรที่ไม่สามารถบินได้นะผม แต่ว่าสามารถล่อนได้ ซึ่งทริคเล็กเนี่ยเราเจอมาเยอะมาก คือมันแทบจะโผล่มาทุกภาคอะ มา ท่านี้มีท่าไม่ตายด้วยนะผม ก็คือโดยการกดนี่ แล้วก็ ในภาค Freedom Unite ทำได้นะ แต่ว่าในภาคนี้ก็จะมี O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  สามเหลี่ยม O จะเป็นการทุ่มลูกกระสุนทั้งหมดที่มีนะผม ก็อันนี้ก็จะเหมือนกับหอกปกติ แต่ว่านี่เป็นหอกปลายปืน แต่ที่จริงนะหอกปลายปืนเวอร์ชันแรกอะมันยังไม่สามารถยิงปืนได้ยิงลูกกระสุนปืนได้ด้วยซ้ำ เอาเฮ้ย มาป้องกันอัตโนมัติ อุ้ยโดนเฉย แมว ลืมบอกไปนะว่าจะมี cooldown ด้วย เมื่อกี้ผมไม่เห็นควันอะ โกรธแล้ว มา โอ้มันไถเยอะเอ้ย โอ้คือแบบผมแทบทำอะไรมันยังไม่ได้เลย ดูดิสงสัยต้องใช้ช็อคแท็บเอ้า ต้องใช้ช็อคแท็บแล้ว โอ้ยเฮียต้องใส่โอ้ย แฟตบอม ไปแล้ว ไปนอนแน่นอน ไม่ใช่ มันน่าจะมากินลิโนโบลอส โอ้ เอา ขอรับมีดก่อน มันจะวิ่งอะไรนักหนาเนี่ย พูดจริงนะน่ารำคาญมากเลยไอ้ปาริโก้เนี่ย ไม่ใช่ปาริโก้ดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ แมว เอ้าไอ้ ยังไม่นอน ให้มันมานอนก่อนครับผม เดี๋ยวเราดูก่อน จะนอนก็ได้ ไม่นอนก็เข้าไปไง ไม่นอนแล้ว ไม่นอนแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอกลับขึ้นไปข้างบนก่อน กินเลือดก่อน เดี๋ยวเมื่อกี้มันเหมือนจะ แต่มันจะ ถ้าเกิดว่ามันจะไปนอนต้องไปนอนตรงไหนวะ มันจะมานอนที่โซน7นี่แหละมั้ง เดี๋ยวเราดูก่อน เราดูก่อน ก็ไปก่อน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เหลือ Flash Bomb อยู่ปะเนี่ย เหลืออยู่อันนึง ไม่ติด เดี๋ยว save ก่อน เมื่อกี้ ตัดไปนะ แล้วก็ผมเอา Ancient Potion มาด้วยนะ เมื่อกี้ผมก็ลืมดูนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมา ไม่ไหวแล้วเว้ย จอใช่ไหมใช่ไหม งั้นสิ ใครตายแล้วก็ตายแล้วมันก็ตายแล้วครับผม มันต้องตายแล้วตอนนี้ ไม่ตายสักที เอ้ยโอ้อย่างนั้นสิ โอเคผมขอเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย